สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญพระนารายณ์นะครับอนันตนาคราชนะครับผม ของหลวงปู่กาหลงนะครับ วัดเขี้ยวแก้วนะครับผม เหรียญนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับผม ผ่านไปแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะ ยี่สิบสาม ปีนะครับปีนี้ สองห้าหกห้า นะครับ พระนารายณ์นะครับก็เป็นเทพในศาสนาฮินดูนะครับเทพเจ้าสูงสุดนะครับ พระ นะครับผู้ทรงนะครับดำรง นะครับสภาวะต่างๆในโลกนะครับ นะครับทางความเชื่อของศาสนาไทยนะครับศาสนาไทยเรานับถือทั้งพุทธและก็พราหมณ์ฮินดูนะครับ เราก็นับถือท่านเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งเหมือนกัน นะครับอยู่ในความเชื่อของศาสนาไทยมาตลอดแต่ถ้าศาสนาพุทธไม่มีนะครับผม ศาสนาพุทธไม่มีกล่าวถึงนะครับพระนารายณ์ นะครับ มีกล่าวถึงในเทพต่างๆแต่ไม่ได้พูดถึงเทพ เรื่องของพระนารายณ์ไว้นะครับแต่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีกล่าวถึงศาสนาพุทธเจ้าเรานะครับผมว่าท่านเป็น นารายณ์อวตาร นะครับ ปางหนึ่งของพระนารายณ์ที่อวตารลงมานะครับท่าน อวตารมาหลายปางครับมีสิบปางนะครับ อย่างเช่นอวตารมาเป็นพระราม นะครับ อวตารมาเป็นพระพิราบอย่างเงี้ยนะครับอย่างพระพิราบนี่คือเป็น พระนารายณ์อวตารนะครับผมลงมาปราบมาร นะครับ แล้วก็ในศาสนาพราหมณ์ก็เชื่อว่า พระพุทธเจ้าเราก็เป็น นะครับเป็นนารายณ์อวตารนะครับแต่ถ้าเป็นศาสนาพุทธแท้ๆนะครับ ไม่ไม่มีการพูดถึงพระนารายณ์นะครับ เราพูดถึงแต่เรื่องของนิพพานนะครับการเข้าสู่นิพพานการเข้าไปสู่ดินแดนตรงนั้นซึ่งจะไม่ต้องเกิดใหม่ นะครับเหรียญนี้นะครับหลวงปู่กาหลงวัดเขี้ยวหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ วัดเขาแหลมเป็นผู้เสกนะครับผมหลวงปู่กาหลงท่านก็เป็น นะครับสุดยอดพระเกจินะครับมีเขี้ยวแก้วตั้งแต่กำเนิดนะครับมีฤทธิ์มากนะครับผม วัตถุมงคลท่านมีฤทธิ์มากไปคุยกับครูบาครูบาอาจารย์หลายท่านก็กล่าวตรงกันนะครับผมเพราะอย่างนั้นนะครับ เหรียญนี้ห้อยไว้ก็เลยจะ นำมาซึ่งโชคลาภค้าขายทำมาค้าขายเรื่องแคล้วแคล้วแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆนะครับผมแต่เป็นพระนารายณ์ในปางของฮินดูของพราหมณ์ของเราก็จะถ้าเป็นพระนารายณ์เราก็จะใส่ชุดไทยงานเป็นศาสดานะครับนี่ก็ใส่มงกุฎเหมือนกัน นะครับที่เราดูในหนังอินเดียนะครับ ด้านหลังก็เป็นอักขระ นะครับเป็นอักขระ อักขระคอมนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับท่านใด นะครับบูชาเรื่องเทพเจ้าน่าสะสมน่าเอาไปเลี่ยมห้อยบูชาเป็นอย่างยิ่ง นะครับผม นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรถึงเก้าหกเก้าสี่ศูนย์แปดศูนย์แปด หรือศูนย์แปดหนึ่งสี่สองศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ